กำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์ไทยเสรีเรดิโอวิทยุเพื่อความเท่าเทียมและความมั่นคงของ,ของ,ของมวลมนุษยชาติช่องต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการไฟเย็นพบประชาชนมันก็เป็นสิ่งที่อเมริกาได้มาวางเอาไว้นะครับวิธีการพบประกันได้คือ คือพป,ปกันดาระบอบเจ้าเนี่ยให้ฝังอยู่ในหัวคนไทยคนไทยรุ่นนี้ก็เลยโวยมากอเมริกาเข้ามาวางเมื่อไหร่ระบบพระกันดากษัตริย์เนี่ยก็อย่างที่วันก่อนผมเล่าเรื่องว่ามันมีสงครามเย็นใช่ไหมแล้วก็พญาศีวิสารวาจาองค์งข้อมนตรีเนี่ยได้ไปขอพบประธานาธิบดีไอเซนฮาวที่กรุงวอชิงตันดีซีเมื่อปีสองพันสาส ซึ่งลักลอบหนีไปนะครับจองพลปอซึ่งเป็นนายกเนี่ยโกรธมากโอ้ลักลอบหนีไปเลยครับลักลอบหนีไปแล้วไป็ขอพ,พบพวกเจ้าพวก,ากเก่งมากอ่าทีแรกไอเซนหากรายไม่ให้พบสุดท้ายก็ได้พบแล้วอเมริกาก็เลยเข้ามาสำรวจประเทศไทยส่งคนมาที่หมู่บ้านบางชันอยู่แถวมินบุรีเนี่ยมาสำรวจว่าชุมชนเกษ,ษตรกรรม เนี่ยยังนิยมกษัตริย์อยู่แค่ไหนปรากฏว่ายัางนิยมอยู่มากอเมริกาก็เลยตกลงใจที่จะใช้สถาบันกษัตริย์ใช้เจ้าภูมิพลซึ่งเกิดที่อเมริกาด้วยนะฮะกติรัตน์มาสักสิบเศให้เป็นสัญลักษณ์ในการต่อต้านคอมมิวนิสต์ในสงครามเย็นครับอันนั้นแหละเป็นมรดกบาปที่อเมริกาได้ทิ้งเอาไว้ในเมืองไทยเพราะนั้นมันจึงมีการโอเวอร์พอบกันด้า ระบบเจ้าในสงังคมไทยจนนั่งมันถึงได้เกิดเรื่องแบบนะ hmm. ล่าแม่มดอะไรเหล่านี้ซึ่งมันเคยเกิดขึ้นในสงังคมอเมริกาในยุคที่มีประธานาธิบดีชื่อแมคคาทีธีนะแมคคาทีธ hmm. อเมริกาจดีว่าขนาดชาลีชัปเปิลดาวตลองนี่ก็โดนกล่าวหาเป็นคอมมิวนิสต์โดนไล่ล่าอย่างเงี้ยหนีไม่ได้ต้องอยู่ไม่ได้ต้องหนีไปหลบภัยที่อื่น ตอนนั้นเท่าที่เคยอา่านตะคิงนวัสมัยเนี่ยนะอเมริกาส่งนักยุตวิทยาเขาเรียกว่าประเภทพฤติกรรมศาสตร์นะฮะคือส่งผู้เชี่ยวชาญเป็นนักยุตธวิทยาด้านพฤติกรรมมนุษย์เนี่ยอย่างที่สายร้อยสิบสองว่านะครับว่าประเทศแถวเนี้ยเขายัางนิยมกษัตริย์ครับสองร้อยคนมาทําการวิจัยครับแล้วก็ทําเป็นแผนออกมาครับ ให้ภูมิพลปฏิบัติครับทุกวันที่คุณเห็นจำโอทีวีนะอันนี้ก็คือแผนที่อเมริกาวางไว้นะครับครับก็คือเหนื่อยยากเพื่อประชาชนทุกยากวัฒเศโทมันได้ผลจริงๆริงนะอันนี้ไม่ได้มาจากภูมิพลล้วนๆนะครับมันมาจากแผนของอเมริกาหรือเซอพวกหน่วยยูซิสยูซ่อมจจ็คแมนพวกนี้พวกนี้จะเป็นคนทำทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าต้องยอมรับว่าเขามีโปรดิวเซอร์ ที่ที่เก่งมันมีพาังเมาเหมือนมีวอร์เนอร์บรอเดอร์ครับโดยที่มีดาราที่เล่นดีมากเลยคือบอดพิดเอ้ยไม่ใช่แบทพิทหรือภูมิพนเนี่ยนะพระเอกรูปลอพระเอกรูปลอนางเอกสวยนะครับบอดพิดกับแองเจลน่าโจลี่เล่นออกมาปุ๊บเนี่ยมันโอเคเลยต้องยอมว่าเขาเขาเก่งแต่โปรดิวเซอร์เขาดีครับครับโปรดิวเซอร์คือ c a Entertainment เนี่ยแล้วเขาก็สร้างฉากเช่นว่าเมื่อคืนเนี่ย เขาจเจ้าหนังสารคดีเก่าๆมาฉายว่าเริ่มจากไปเยี่ยมประชาชนในภาคกลางก่อนแล้วก็ไปภาคใต้อพอไปภาคใต้เนี่ยนะมีคนอ,ะ,อะไรเอาน้ํานะอม,มาล้างพระบาทของภูมิพลล้างพระบาทศิริกิตและเก็บน้ํานั้นเอาไว้บูชานะครับแล้วไม่้ <laughs> เอาภาชนะามาให้เหยียบนะและเก็บอเอาผาชนน็นะาไว้บูชาอ ก็าสร้างฉากกันได้ขนาดนั้นครับแล้วสมมติขอโทษถ้าถ้าเกิดไปขี้ไปอะไรนี่ไม่ต้องเก็บขี้มาบูชาทําปุ๋ยมันก็อย่างนี้แหละครับคืออย่างที่สายรอบสองว่าท่าน่ใช่คนท่านเป็นเทพ,เเทพสมัยนู้นว่ามีการทําสบู่ทีละชั้นเน่ยนะ <c oughs> เวลาคนถูมันจะเป็นปรากฏคําสัรเริญเป็นสตรละชันตรละชั้นและ็กล้รูปที่มีทุกบ้านสําคัญมาก หน่วยงานที่พิมพ์นี่ก็เรียกสำน,นักข่าวสัอเิริการือย,ยูซิสนะครับครับแล้วก็มีหน่วยใช้หนังนะนะรู้สึกแกบดหน่วยนะฉายทั่วโลกตอนกลางคืนผมยังเคยได้ดูเลยนะครับไปฉายตามโรงเรียนนะนะนะฮะรู้รสึกว่าตอนนั้นจะมีหนังเรื่องหนึ่งเรื่องไฟเย็นครับแต่คนละอันไฟเย็นเรื่องไฟเย็นจริงครับเรื่องไฟเย็นก็คือพูดถึงว่าคอมมิวนิสต์มันมาเผยแพร่ยังไงตอนกลางคืนตกอยู่ในหมู่บ้าน คือคอมนี้มันจะใช้วิธีแบบไฟเย็นแบบไม่รู้ตัวค่อนข้างให้ชาวบ้านรักให้ให้ยาและให้การรักษาพยาบาลชาวบ้านก็เชื่อแล้วมันก็ป่วยแพร่ลัฐีป่วยแพร่ลัธิอันนี้คือไฟเย็นเหมือนวงไฟเย็นเลยไหครับบังเกิดชื่อแสดงโดยผู้สิทธิ์อภิมันผู้จริงวงไฟเย็นก็มาจากเรื่องนี้แหละคนละความหมายครับไฟเย็นก็คือหมายถึงว่าเกมที่ของที่คุณคุณตายลงเขาตั้งเอาไว้นะอื หมายถึงว่าเราเอาไว้เนี่ยเอาหัวไม่ขีดเนี่ยฝังไว้ที่ก็ค่อยค่อยร้อนขึ้นเรื่อยเรอฝังไว้ตรงไหนที่ไว้ที่ในเล็บในเล็บอ่าทีแรกมันเย็นแล้วมันจะค่อยร้อนขึ้นเรื่อยเยมันเย็นอ่ามันมันเดี๋ยวได้คำว่าไฟเย็นมันมามันเย็นตรงไหนเดี๋ยวเดี๋ยวถามคุณไตลองก็เองชูอกเชี่ยล้วไปคุยเรื่องเดิมเหนือเรื่องคอมมวนิท เรื่องโฆษณาไม่ใช่พ่ออ,พอเมริกานะคืออเมริกาเนี่ยมาปลูกฝังในประเทศไทยอย่างหนักเลยคือ่วนจีนเขาก็ปลูกฝังในประเทศจีนเขาก็โอเวอร์พอรักกันด้าประธานเหมาอย่างหนักอ๋อใช่ใช่อออก็คือตอนนั้นมันเหมือนกับอเมริกากับจีนมาสู้กันมันสู้กันแล้วก็ปลูกฝังความเชื่ออืแล้วให้แล้วก็สงครามเย็นเนี่ยมันเริ่มทาชาัดตอนที่ลบกันที่สงครามเกาหลี24 9 3ครับอ่ก้าสิบสมครับฝ่ายอเมริกาหนุนเกาหลีใต้ รัสเซียกับจีนหนุนเกาหลีเหนือนะฮะและ้วกาหลือเหนือมันก็โอเวอร์พบกันด้ามาจนทุกวันเนี้ยนะไอตะกูลคิมอ,ะอ่ะสามรุ่นแล้วเนี่ยอที่ว่าถ้าคิมตายแล้วคนต้องไปร้องไห้เสียงดังๆอ,อ่ะโอ้แข่งก็ร้องถ้าใครตามกว่าห้าสิบดซิเบลอาทหารม,ม,มีดีมีดซิเบลวัดเ <laughs> ลื่อันังเ,งเหลือมดดกอย่ในเกาหลีเหนืออยู่ในไทยส่วนในจีนน่ะมันหมดไปแล้ว ในจีนมันหมดไปเมื่อประธานเหมาตายตอนประธานเหมาไม่ตายใครแม้รับประธานเหมานี่โดนกระทืบเลยนะครับโอ้โดนส่งไปทํางานหนักอยู่ในป,ประธานเหมาดีปงงาเป็นเป็นพวกเดียวกับเหมาเข่งคนละพวกนะอ๋อไม่เชี่ยฮองเต้คือประธานเหมาก็กลายเป็นฮ้องเต้ยุคใหม่เป็นฮองเต้ยุคใหม่แล้วพอประธานเหมาตายก็ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหมด เอ้ยผมยังจำได้นะยุคประธานเหมาเนี่ยคมมนิ่จะพกสมุดปกแดงหรือว่าคติพจน์ประธานจอตรงว่าด้วยการปฏิบัติด้วยความขัดแย้งอะไรแล้วแต่นะต้องอ่านทีละคำแล้วตีครับเหมือนพระราชดำรัสนะคือแต่แต่หลายๆส่วนมันมันก็โอเคนะส่วนที่ดีมันก็มีส่วนส่วนที่ดีก็ค่อนข้างมีเยอะนะครับครับไว้ ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงน่าจะมาศึกษาใหม่อีกทีนะคติพรนประธานเหมาบางส่วนมันใช้ได้ใครเป็นคนดีก็คือคนที่ต้องพกสมุดปกแดงของประธานเหมาเล่มเล็กๆนั่นแหละเยาวชนต้องละเว้นจากความเนื่อหญิงละเว้นจากความหุนหันพลันแล่นอะไรพวกนี้ผมก็คเคยท่องได้บ้างเหมือนกันใช่คือมันมันมันก็ถูกแต่ว่ามันตึงเครียดเกินไปมันเหมือน,นอกับว่าต้องต้องท่องก่อนกินข้าวนะครับสมัยปฏิวัติวัฒนธรรมเนี่ย มันมันคล้ายๆอย่างกับว่าเรียกร้องสุดขีดอะคือต้องแปลว่าทํานี่หมายถึงหมายถึงว่าไม่ไม่เอาทุนนิยมเลยนะคุณเล่นไวโอลินก็ไม่ได้คุณเต้นเบลเล่ก็ไม่ได้นะกีฬากีฬาคุณกินอาหารให้อร่อยเคฟซีนี่ไม่ได้เลยครับคุณต้องน้ําหอมจะไม่ได้เลยไม่ไม่ได้คือคนแค่อยู่ให้มีชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงประทานเหมาประทานเหมาที่คพอเพียงกับ กับที่กรสับพมลเรียกร้องเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงถ้าถ้าเกาหลีเหนือก็มีอะไรจูเช่ฮะจูเช่พึ่งตัวเองคือปฏิเสธทุนนิยมปฏิเสธสุดขั้วที่ผมจําได้ใส่เสื้อสีสวยๆก็ไม่ได้ที่ผมจำได้สีเทาสีดําแม้แต่รถยนต์นี่เขาก็ไม่ผมไปอยู่กับเขมรแดงพอดีช่วงนั้นนะครับรถยนต์นี่เขาก็ถือว่าเป็นทุนนิยมนะคืออะไรที่มันดู จเจริญสะดวกสบายเป็นทุนนิยมคืออยากอยู่แบบลำบากาตอนนั้นเราไปยึดรถยนต์ได้คันหนึ่งนะปรากฏว่าเขาถอดรถเก๋งเนี่ยนะเขาถอดออกแล้วเอาแบตเตอรี่ไปใช้ครับแบตเตอรี่รถรถ,รถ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 เก๋งนี่ไปใช้ไปใช้ในการทําเสียบหลอดน,นีออนแล้วก็ไปขุดขุดบอ่อน้ำมาะนะโง่ปะเนี่ยแล้วยางรถยนต์เขาก็มาทารองเท้าเนี่ยคือเศรษฐกิจแบบโง่ปะเนี่ย ไม่รู้คือเพราะว่ารถรถไปนู่นไปนี่ไปอะไรที่สบายๆไปทุกเรื่องหมดของถ้าถ้าคุณกินอร่อยหน่อยนะคุณทําให้ดีหน่อยบริการอย่างดีอย่างแบ็คเคนยอดอย่างนี้หรือว่าอะไรเสร็จเลยครับนะโดนด่าเออเขาต่อต้านคือต่อต้านความรวยทุกรูปแบบเพราะฉะนั้นไอ้ลักษณะนี้ดีกว่าพอเพียงอีกผมผมผมไม่ได้ว่าจีนนะอืมจีนสมัยสมัยนู้นนยนะมันมีความเจริญ จากศักดินาใช่หไหมบางอย่างก็ล้าหลังแต่พอเป็นคอมมินิตเนี่ยนะมาหลายปีเนี่ยมันทําให้รถนิยมนะเปลี่ยนไปเลยกลายเป็นที่คุณเห็นในทัวร์สู์เลียนมาเนี่ยก็แบบนั่นแหละคือคือตอนนี้เขาไม่สนใจคอมมินิตแล้วตอนนี้เขาเป็นทุนทน,ทนิยมคือ<ๆ>ทุนนิยมแบบสเปซสปงโลกเลยทุนนิยมประเด็จการของแพ้เลยทุนนิยมแบบคือชัดเจนไม่สนใจอะไรเลยนะทุนแบบประเภทที่ว่า คือเผด็จการไปเลยใช่ทุนนิยมมีเผด็จการหงงว่าเทศีมีอะไรใช้องมองเหมาแกต้องการปกครองแบบเผด็จการนี่ช่วงมันปลายของประธานเหมาเนี่ยแกต้องการแหกทฤษฎีของคาร์มาร์กไงโอแกบอกเอ้ทีนีเป็นกึ่งเหมือนกึ่งเสนาจะเป็นคอมมิวนิสต์ได้ไงแกก็บอกงั้นต้องก้าวกระโดดเลยอืมอโอตรงนี้เหรออ่าแกบอกก้าวกระโดดเลยไม่ต้องผ่านทุนนิยมก็ได้ นั่นแหะมันถึงเป็นบ้ากันไปอยู่สิบปีอ่ะและจนกระทั่งมาทําต่อในสมัยไหนถึงพัฒนาในกัมพูชาไม่ถ้าคุณพูดอย่างนี้คคนมาทําในกัมพูชาคุณพูดอย่างนี้คุณพูดนี่ขัดกับคอมมิวนิตรักษาพระองค์มากเคยเพราะเขาต้องต่อต้านทุนนิยมเพื่อสังคมนิยมและถ้าไม่มีทุนนิยมมันจะมีสังคมนิยมได้ไงใช่ไหมคุณพูดก็ะมางว่าต้องผ่านทุนนิยมก่อนตามขั้นตอนที่มาร์กเขา เอ่อวิเคราะห์ไว้ว่าอย่างนี้คุณก็รับใช้ในทุนเนี่คุณพูดอย่างเงี้ยใช่ป่ะคุณส่งเสริมทุนนิยมเนี่ว่าคุณประธานเหมาบอกว่าไม่ต้องมีก็ได้เว้ยข่าไปเลยเกตรีฟก็ข้าไงข้าแล้วก็จิ้หายไงก้าไปโดดก็ชิ้หายแวววาดไปหมดครับตัวตัวอย่างก็กัมพูชาน่ะอย่างที่ว่าแค่เห็นทหารกางเป็นแดงคนพจนอ่ะไม่เห็นโซฟาก็ เอาดาบปลายปืนแทงกระจุยกระจายหมดเลยไม่ชอบโลฟ้ามันเป็นสัญ,ญลักษณ์ของทุนนิยมใชออ่ใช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 ใชเป็น<ช>เป็น,เป,นเป็นเรื่องจริงคือจริงๆคือไวโอลินก็ไม่ได้ใครคุณคุณพรเล่นกีตาร์เนี่ยนะรับรองไปเจอขมรแดงยุคนั้นนะมันเอากีตาร์ไปทำืนแน่นอนกีตาร์เนี่ยเป็นเครื่องหมายของจักรพรรดินิยมอเมริกาวาดด้ืนสมัยรังสิตสุทรลาก็ยังมีพวกสายจัด มองแบบนี้นะอเ,อเออทำไมบวงติฟชีิต้องใช้ก,กีตาร์ <laughs> <laughs> คือมันจะเป็นอย่างนี้นะครับไอ้ลัทธิมาร์กเขาถือว่าวัตถุกำหนดจิตนะระบบสังคมมันจะกำหนดจิตใจจิตใจล้วนๆที่เป็นปฏิวัติจริงมันไม่มีนะมันอยู่ที่การปลดปล่อยพลังการผลิตแนชะ่ครับคุณปลดปล่อยแล้วให้เป็นทุนเสรีที่ควบคุมได้นะ มันจะพัฒนาความเจริญมันแข็งคือมนุษย์มันมีกิเลสลัทธิมารจะไม่เชื่อใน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 จิตนิยมที่ว่ามนุษย์ดีคนมนิ์ดีเราจะสร้างลัทธิมารไม่เชื่อนะครับ,รบลัทธิมารเชื่อในกฎเกณฑ์ของมนุษย์พลังที่ก้าวหน้าแล้วมันจะเปลี่ยนไปเองใช่ไหมมันจะเป็น,นกลไกเพราะนั้นไอ้ประเภทไปคาดหวังว่าเป็นคมน,นิดแล้วดีอย่างนี้สังคมอุดมการมันไม่มีหรอก อุดมการ์มันเกิดจากการวางกรอบถ้าอย่างนั้นนะพลเอกเปรมก็เป็นคอมมิวนิสต์เขาพลเอกเปรมเน้นเน้นคนดีพลเอกเปรมกับภูมิพลเน้นคนดีใช่ไหมอันนี้คืออุดมการ์แบบคอมมินิตอันนี้เป็นจิตนิยมฮะจิตนิยมครับไอ้อุดมการ์แบบประธานเหมาก็จิตนิยมนะเพราะฉะนั้นดีครับคุณต้องเชื่อในมนุษย์ส่วนใหญ่ทั้งหมดคอมมินิตเขาก็เป็นเผด็จการแบบมาชีพคเขาถือว่าเขาเป็นคน แต่ผู้ใช้แรงงานพอไปมาเขามีอํานาจเขาก็แปลเปลี่ยนเป็นอมาตย์อีกแบบหนึง่งแล้วบอบกษัตริย์มันกเ็เขาเชื่อว่าเขาเป็นคนดีนะเขาสอนให้โตขึ้นไม่โกงบ้านเมืองเรามีคนดีคนไม่ดีต้องให้คนอย่าให้คนไม่ดีมีอํานาจมีหนา้นาเสเองคือมันเชื่อในความดีของปัจเจตบุคคลเนี่ยว่าคนกลุ่มหนึ่งเป็นคนดีมีหน้าที่ปกครองก็เหมือนคมน,นิต์คมน,นิตพรรคคมนิตก็เชื่อว่าตัวเองดีคนอื่นไม่ดี ฮะไว้ใจไม่ได้สั้งนั้ม้กรับคุณไม่เชื่อในความเท่าเทียมไม่เชื่อในประชาธาิปไตยนั้นไปไม่รอดอืทั้งสองคนนี้ไม่ว่าคุณจะใช้ศักราชมันเหมือนก็คือเป็นปเผด็จการมันก็จะพังอืม,มันขัดลทัทธิมาลทัทธิมมกเชื่อในระบอบสังคมที่มันเอื้อต่อมนุษย์คือระบอบประชาธิปไตยคนจะดีไม่ดีมันอยู่ที่สังคมด้วยเออมันอยู่ที่สังคมไม่ใช่อยู่ที่ว่ามีผู้นําที่ บอกว่าตัวเองเป็นคนดีสังคมเลวทําให้คนเป็นผีสังคมดีทําให้ผีเป็นคนครับการอ,อ้างเรื่องดีไม่ดีเป็นการอ้างที่โกหกเพราะมันพิสูจน์ไม่ได้ใช่ไหมคุณจะมาจากระบอบไหนที่คุณอ้างว่าคุณเป็นคนดีนะในที่สุดมันก็คือเป็นคนที่เอาเปรียบคนเพราะคุณมีโอกาสคุณมีอํานาจคุณห้ามตรวจสอบก็จะเป็นลักษณะแบบเดียวกันละครผมว่ามันไม่ได้ต่างกันนะ ความเป็นอนุรักษ์นิยมความเป็นด็จการเนี่ยถ้ามันเป็นด็จการแล้วมันจะเจริญเนี่ยยากครับถ้าเจริญฮิตเลอร์ชนะไปแล้วใช่ไหมฮิตเลอร์ชนะเฮฮิตเลอร์ยังแพ้เลยนี่เรามาคุยกันเรื่องคอมมิวนิสต์ไงตอนแรกคุยเรื่องเ <laughs> ปรมเรื่องเสียต้อดูมันก็เกี่ยวกับที่คือ <laughs> การไปไล่ล่างันเ <laughs> ขาคุยเรื่องโฆษณาองกการด้าอการโฆษณาผูกัารด้เนี่ยมาจากสงครามเย็นระหว่างฝ่ายอเมริกากับฝ่ายคอมมิวนิสต์ ทั้งสองฝ่ายก็โอเวอร์ด้วยกันนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวผมแปลให้นิดนึงนะครับเดี๋ยวเป็นสมศักดิ์เกมสองโอเพื่อการได้แปลว่าการโฆษณาชวนเชื่อแบบบ้าคลั่งครับเออแบบแบบคลังก็ฟังง่ายๆเดี๋ยวคุณยายที่บ้านผมก็ฟังไม่รู้เรื่องนะก็คือการโฆษณาชวนเชื่อแบบบ้าคลั่งนะครับแบบเวอร์เออแบบแบบคนดีก็ดีจนเวอร์คนชั่วก็เชั่อจนเวอร์เออเอ่อรัดอย่างงมงายเกียดอย่างไรเหตุผลครับโอ้ครับ เนี่ยสิ่งที่โดนเนี่ยทักษิณยิ่งรักจะโดนเกลียดอย่างไรเหตุผลนะแค่ยิ่งรักพูดผิดนิดหน่อยว่าจังหวัดหาดใหญ่ไอ้เฮียเสกศักดิ์สิธิ์สหายเก่าคุณไม่ใช่เหรอเออเสกศักดิ์สิธย์มัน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 อยู่ศูนย์ครูชื่อชื่อสหายอะไรว่าวงครุชนสือยบาเกชนถ้าเกิดว่าการพบพักกันด้ทําให้เกียรติทักษิณยิ่งรักอย่างบ้าคลั่งนี่สิ่งที่เราทําอยู่มันพบพักกันใด้เกียรติเจ้าอย่างบ้าคลั่งวะเราเราไม่ได้ เราไม่ได้โฆษณาให้เกียรติเจ้าเราข้อที่จริงถึงเขาห้ามพูดเขาห้ามเราพูดนะก็ถ้าเขาให้พูดผมไม่พูดหรอกเพราะเขาห้ามไงผมถึงพูดอ้ได้อยู่เมืองไทยพูดไม่ได้พูดคําแรกถี่คุณผมพูดหมดเลย <c ười> คือพูดทำมันคุกปรอการหนีเราต้องการใช้เสรีภาพขั้นพ<ร>ื้นฐานของความเป็นมนุษย์คือเพระาะประกัหน้าหรือไม่ผมเชื่อในมนุษย์เชื่อในความเท่าเทียมเชื่อว่ามนุษย์เนี่ยเป็นคนดีได้ ผมไม่เชื่อแบบภูมิพลว่าบ้านมองมีคนดีมิผมไม่เชื่อผมเชื่อว่าทุกคนเป็นคนดีหมดทุกคนเป็นคนดีหมดนะครับภูมิพลด้วยเหรอครับภูมิพลด้วยประชาังกรด้วยด้วยทุกคนเป็นคนดีหมดแต่มงตองเคารพเสียงส่วนใหญ่ไม่อยาโพ้นเขา<อ>ผมเชื่อภูมิพลเป็นคนดีแต่เราบอกที่ทำภูมิพลแย่นะถ้าภูมิพลไปอยู่ในสมมุติว่าตอนนั้นภูมิพลไปเรียนอยู่สวิตเซอร์แลนด์แล้วไม่ได้กลับมาใช่ไหมคณะรัฐมนรสั่งประหารเจ้าทุกคน คนหนีเพราะว่าตอนนี้เขาเป็นคนดีนะใช่ไหมเขาเป็นคนดีเพราะว่าระบอบมันสปอยเขาอ่ะคุณต้องเข้าใจว่าเสียที่เป็นคนดีนะครับคุณอย่าว่าเสียของผมนะแต่ละบอกนี่มันเอาใจอ่ะทําอะไรก็ไม่ผิดอะไรอยากขี้คนนี้สวยเอาเป็นเมียคือมันได้เลยอ่ะแล้วจะเป็นเสียหรถ้าหากว่าฆ่าคนแล้วไม่ติดคุกได้อ่ะใช่ไหม ฆ่าคนแล้วได้เป็นเจ้าด้วยคนแล้วจะไม่ติดคุกสมมุติเพราะฉะนั้นมันจะเกิดการฆ่าซ้ำขึ้นอีกแล้วมันก็จะกลายเป็นฆาตกรรมฆาตกรต่อเนื่องครับจักักสนุกเว้ยเออเออข่าโอเคเราจะเบรกไปคันนี้ก่อนเดี๋ยวเรามาต่อการเบรกหน้าเรื่องนี้แหละโอเคครับสักครู่ครับพี่น้องครับไทยเรเบสเซชันสถานีเพื่อการเปลี่ยนระบอบ เงื่อหยดเดียวเ้อสร้างชาติไม่ได้เหงื่อของใคร ีเงือเชาวนารินไหลามาลายร้อยปีรถแผ่นดินนี้ยิ่งกว่าน้ำเจ้าพระยาเงือคนไทย,ยเฮอเฮนั้นสร้างแผ่นดินปลูอกอ่างจนชินจากเลือปริ้นพวกสัตดินา บ้านเมืองไทยสร้างขึ้นด้วยเลือดน้ำตาเป็นแผ่นดินมาแต่ศักดินาเข้ามาสูบกินประเทศเป็นของพวงชนทั้งหลายอำนาจคนไทยก็เป็นของไทยทั้งสิน้นอย่าอ้างคุณค่าวันเหนือคนในแผ่นดิน ทรัพยทั่วทรณินต้องเป็นของไทยทุกคนเหงื่อหยดเดียวเฮ้อชาติใหม่เจริญไคยต้องเผชิญสิ่งเลวร้ายคือความยากจนเหงื่อหยดเดียวทำร้ายคนไทยทุกคนบ้านเมืองอับจนสับสนเพราะเหงื่อหยดเดียว